สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ เดี๋ยวจะมาลอง วันนี้จะมาลองติดโซกับคู่นี้นะครับ มี ยี่ห้อนี้ The Sole ห้าเซน คูณ หนึ่งเมตร หนา ศูนย์จุดหก และ อันนี้เป็น สาม เอ็ม ห้าเซนคูณหนึ่งเมตร หนา ศูนย์จุดหก เขาเขียนว่า Safety Walk นะครับ เดี๋ยวมาลองดู เดี๋ยวแกะให้ดู เนื้อจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใสๆ อันนี้เป็นรุ่นเนื้อใสนะครับ ผิว ความเหนียว เหนียวอยู่นะฮะ เหนียวเลยทีเดียว อ่ะมาดูยี่ห้อหนึ่ง อันนี้เป็นของ แบรนด์ร้านเขาเอง The Sole นะครับ คล้ายกัน ฮะออกออกออกจะคล้ายๆกัน ที่ต่างกันคือมันเป็นแค่ไอ้กระดาษที่แปะข้างหลังนะฮะลาย เอ่อ ลายก็เหมือนกัน นะครับ ความฝืดผมว่าพอๆกันนะ เหนียวเหมือนกัน อ่า ทีนี้ติดยังไง วัดนะผมจะติด ด้านในนี้ ครับวัดอ่ะ คร่าวๆมาถึงประมาณแถวนี้ นะฮะ ได้ที่แล้ว ตัดเผื่อไว้นิดหน่อย รองเท้าผมทำความสะอาดมาแล้วนะครับล้าง จนไม่มีคราบมันไม่มีคราบฝุ่นนะฮะ แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์เรียบร้อยอันนี้จริงๆทางแบรนด์เขาจะให้ทาน้ำยา ผมจะลองแบบ บ้านๆเลยไม่ลองลองไม่ทาน้ำยาดู นะครับว่ามันจะเป็นยังไง วิธีติดจริงๆแล้ว เขาให้ทาบ ให้เอากระดาษมาทาบ แล้วก็ลอกลายนะครับเหมือน ตอนที่เด็กๆเราเล่นเอาเอาดินสอมาระบายก็ได้ฮะ ลองวัดคร่าวๆนะครับ ลอกลายแล้วก็มาแปะบนนี้แล้วก็มาตัดเดี๋ยวผมลองลองแบบง่ายๆแล้วกัน แปะลงไปเลย ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเอา นี่ถ้าพูดถึงจริงๆแปะดีๆนี้ผมว่า เผลอๆจะจะ แปะได้สองข้างเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ามันเว้า เดี๋ยวอาจจะเก็บเอาไว้ ตัด อืม คัตเตอร์ไม่สามารถตัดได้นะครับ นอกจากจะเอาออกไปตัดด้านนอก มันมันหนาและเหนียวพอสมควรเลยทีเดียว อ่า ตัดแบบนี้ได้ เอ่อ ถ้าคิดว่า มือไม่นิ่งพอ ลอกแบบเอานะครับ อย่าเลียนแบบนะ ถ้าโฟมแหว่งผมไม่รับผิดชอบ อ่า เรียบร้อย เรามาลองทาบดิ ข้างนี้จะพอดีไหม ไม่น่าได้ ไม่ได้นะ คนละ คนละลายกัน กดไป ไม่ ไม่แปะทับ อันนี้ต้องแกะออก ผมไม่แปะทับ ไอ้ เจ้า เอาโซของเดิมเขา ตัว ตัวยางกันสึกถือว่าให้ตัวได้นะ เมื่อกี้ที่ลองดึงมันให้ตัวยืดดึงยืดได้ แต่ว่าไม่ควรดึงยืดเกินเพราะว่า กาวมันจะไม่แน่นนะครับ ตัดเสร็จแล้ว บางคนก็จะติด กินขึ้นมาทางนี้นิดนึงนะครับ แต่ผมไม่ได้ติดเนาะ อันนี้ก็ติดเป็น ธรรมดาติดเสมอ ถ้ามัน ออกมาเยอะเกินเนี่ย มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจ้า โซลอันนี้หลุดง่ายนะฮะ ก็อย่างที่เขาว่าถ้าจริงๆแล้วก็ ทำแบบตัดก็ดีนะครับ อันนี้จะลองดูว่า ตัวโซสามารถโค้งลงไปแปะได้ไหม กาวเหนียวพอไหม ฮะ ก็ลงไปได้นะครับ แต่ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ยอมเกาะโฟม นิดหนึ่ง อ่ะ อยู่ได้อยู่นะครับ โอเค อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง ฝืดเลยดีทีเดียวนะ ลื่นกว่าตรงนี้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้ามีน้ำหนักกดและวิ่งบนพื้นปูนทั่วไปผมว่าไม่น่ามีปัญหา อ่ะ อันนี้มา สาม เอ็ม บ้าง ข้างซ้ายนะครับ อืม เนื้อใกล้เคียงกันนะ ผมว่าไม่ต่างกัน ติดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ข้างนี้เป็น สาม เอ็ม ลองกดดูสิว่าเป็นยังไง ก็ ก็ ก็แนบนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร กด กดง่ายดี เดี๋ยว ลองวิ่งแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปสัก ผมจะไปลองวิ่งสัก ยี่สิบสามสิบ กิโลดูนะครับ รวมๆกันนะฮะ ไม่ใช่ทีเดียว มนุษย์ตะขาบไม่วิ่งนะครับ ยี่สิบสามสิบ โลทีเดียว เดี๋ยวจะเอามา ให้ดูกันอีกทีว่า ระหว่าง De Sole กับ สาม เอ็ม จะเป็นยังไงนะฮะ เออ ถ้าถามผมจริงๆ สาม เอ็ม แอบลื่นกว่านะฮะ นิดหนึ่ง เนื้อมันแข็งกว่านะ ลองมาดู ตัวที่ตัดกันแล้วก็ได้ อ่า อันนี้เป็น สาม เอ็ม นะครับ เหนียว ดีอยู่ อ่ะ มาดู De Sole ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ De Sole อันนั้นที่ขาดมันเป็นช่วงเล็กนะฮะ เดี๋ยวช่วงยาวๆ ความยืดหยุ่นมีเยอะกว่านะครับ ลองดู ลองสังเกตดู จะเห็นว่ามัน ยืดได้ การยืดได้เนี่ยมันจะไปติดเข้าตามมุมตามซอกอะไร ผมว่าจะติดง่ายกว่า อ่ะ เนี่ยดู ก็ ยืดนะ แล้วก็เหนียวด้วย อ่ะ เทียบกับ สาม เอ็ม เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง ไม่นะครับ